สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูต้มอึ่งใส่เขียดน้อย เดี๋ยวมาพ้อกันเลยเด้อจ้า มาเบิ่งอึ่งกำลังไข่ เขียดน้อยก็ไข่ อันนี้วัตถุดิบของเรามีพริก หอม ข่า ตะไคร้
ถ่ายวิดีโอ
อืม ผักขะแยง ใบบักขามอ่อน เดี๋ยวสิไปเก็บไอ้กะเพราอยู่ ทันได้เก็บ เริ่มจากใส่พริก ข่า ตะไคร้ อันนี้ลงไป ต่อไป มาเริ่มจากใส่อึ่งลงไป แล้วก็ใส่เขียดลงไปเลย เต็มหม้อใหญ่หนึ่งเลย
เขียดน้อย
เขียดน้อยก็หลายเดะนี่
เป็นขาค่ำ
มีเขียด เขาเอิ้นเขียดขาค่ำ แล้วก็เขียด
เขียดโม่
เขียดหยังบุ เขียดอีโม่
เขียดโม่
เขียดอีโม่กำลังไข่ พู้นน่ะเต็มหม้อเลย
ใส่ใบ
ใส่ขาค่ำ ใส่ใบบักขามอ่อน
ผักขะแยงจักหน่อยก่อน ใส่ก้านลงไป
ต้มให้ใบบักขามอ่อนมันออกรสเปรี้ยว
พอบ่วุ้นใส่ปลาแดก
น้ำปลาร้า
ผงชูรสให้มันเข้าเนื้อ
ผงชูรส
หน่อย
<laughs> รูมันน้อย ปาดน้อยโพด ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย รอให้อึ่ง รอให้เขียดเปื่อยก่อน เติมปลาร้าอีกนิดหนึ่ง
ข่าใบกะเพรา
น้ำกำลังเดือด แต่ว่ากลิ่นก็เริ่มหอมแล้ว เก็บใบกะเพรารอ
หลายๆพ่อไปจับอยู่ใดเนาะ
เก็บใบกะเพรามาไว้ท่าใส่ รออึ่งกับเขียดเปื่อยก่อน เราก็ย่างมาเล่นหลังบ้าน เบิ่งบรรยากาศ ช่วงเช้าเช้าครึ้มครึ้มคือฝนสิตกพี่น้อง ไก่ก็บ่ออกข้างนอก หลบอยู่ใต้ต้นบักม่วง ม่วงน้ำดอกไม้กำลังสิสุก ไว้มันสุกคาต้น ต้นน้อยน้อยเตี้ยเตี้ยแต่ว่าลูกดกอยู่จ้ะ มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าเช้ากับต้มเขียดน้อยต้มอึ่ง เก็บเบิ่งบักม่วง กอไผ่หลังบ้าน หน่อไม้กำลังออกหน่อ หน่อบักใหญ่เลย หน่อน้อยก็มี กำลังออกหน่อ หน่อใหญ่ เพี้ย หลายหน่ออยู่จ้ะ เมนูต่อไปก็อาจสิมีแกงหน่อไม้ แกงเห็ด ฝากติดตามนำเด้อจ้า แทงแล้ว ใส่ อั่น ผักขะแยง อื้อ
ใส่ผักขะแยงเสร็จแล้วแม่นบ่ใส่ผักอีตู่ครับ ใบกะเพรา เป็นอันเสร็จครับ ต้มอึ่งเรา ผลงานเมื่อคืน
อืม ไข่อึ่ง
น้องเป็นตาแซ่บบ่
เขียดก็มี เขียดก็มีแต่ตัวไข่ไข่
นี่เขียดน้อยมี
เขียดน้อย
เขียดน้อยนำเด้ครับนี่ เขียดน้อยตัวบักใหญ่หนึ่งติ
มันไข่เดะนี่ มากินนำกันเด้อจ้า
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องขอบคุณครับ